วิธีกินโปรตีนให้ถึงแบบง่ายๆตามฉบับวิถีปั้นหุ่นนะครับโอเคคือหลายคนมากเลยนะครับที่ปั้นหุ่นไม่ได้เพราะว่าเรากินสารอาหารดีๆไม่ถึงโดยเฉพาะโปรตีนเนี่ยผมเห็นคนกินถึงนี่น้อยมากเลยนะครับมันก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปั้นหุ่นแล้วก็ระบบเผาผลาญนู่นนั่นนี่ตามมาแต่ผมเลยอยากจะมาแชร์วิธีง่ายๆนะครับที่ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะก็คือเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวลองฟังดูนะครับแล้วลองเอาไปปรับใช้อย่างแรกเลยนะครับก็คือเราก็ต้องรู้ก่อนแหละว่าแหล่งโปรตีนที่ดีที่เราจะสามารถหาได้แบบง่ายๆที่สุดเลยนะคือมาจากเนื้อสัตว์นะครับซึ่งจะเป็นเนื้ออะไรก็ได้จริงๆนะจะเป็นเนื้ออะไรก็ได้จะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อโคขุนเนื้ออะไรก็ได้แล้วแต่เพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เนื้อสัตว์ที่ดีแล้วไม่ค่อยติดมันเท่าไหร่ก็คงแนะนำเป็นเนื้อไก่กับเนื้อปลาแหละโอเคนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้ผมก็จะมีการแบ่งมื้ออาหารของผมเนี่ยออกมาเป็นสี่มื้อต่อวันอันนี้คือยืนพื้นนะบางวันห้ามื้อแต่ส่วนใหญ่จะสี่มื้อนะครับเพราะว่าด้วยความที่ผมอ่ะอยู่ในเวของการปั้นหุ่นผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมกินมื้อหลักๆหลายมื้อหน่อยผมจะคุมอาหารง่ายอันนี้คือวิธีของผมนะครับและในเวของการที่จะคำนวณโปรตีนอ่ะสมมตินะผมเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมก็ต้องกินโปรตีนให้ได้อยู่ประมาณสองเท่าของน้ำหนักตัวเพราะว่าอยู่ในวิถีปั้นหุ่นก็เอาเจ็ดสิบห้าคูณสองเลยครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเป็นกรัมอันนี้ทันใช่ไหมดังนั้นโจทย์ของผมก็คือผมต้องกินโปรตีนให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อวันและจากอาหารมื้อหลักสี่มื้อเนี่ยผมอ่ะก็จะกินเป็นเนื้อสัตว์เลยนะครับและส่วนใหญ่ผมก็จะกินเนื้อสัตว์ที่แบบว่าอ่ะถ้าเกิดให้คุณลองจินตนาการว่าเนื้อสัตว์ที่เรากินเนี่ยเป็นชิ้นสเต็กเนี่ยครับชิ้นประมาณมือนี้เลยนะไม่ว่าคุณจะกินจากชิ้นไก่หรือสมมุติคุณเข้าร้านกะเพราอ่ะคุณก็ลองดูซิว่าเนื้อสัตว์ที่เขาให้เรามาเนี่ยอ่ะถ้าเกิดว่าเอามือเราวางทาบลงไปแล้วนะความหนาความปริมาณเนี่ยได้ประมาณมือเราเนี่ยให้ตีไปเลยครับว่าโปรตีนมื้อเนี้ยเราได้อยู่ประมาณยี่สิบกรัมโอเคไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมกินชิ้นเนื้อสัตว์ประมาณเนี้ยสี่ชิ้นผมก็ได้ละแปดสิบกรัมแต่ว่าเฮ้ยผมยังมีการกินไข่เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยครับอาจจะสักประมาณอ่าสมมตินะผมกินไข่เพิ่มเข้าไปเลยมื้อละฟองนะครับผมก็ อ่าจะเป็นถ้าไข่ฟองหนึ่งจะอยู่ประมาณห้ากรัมผมตีต่ำไว้ก่อนนะก็แสดงว่าผมจะได้โปรตีนอยู่ประมาณเนื้อสัตว์หนึ่งชิ้นกับไข่อีกหนึ่งฟองรวมเป็นยี่สิบบวกอีกห้าก็เป็นยี่สิบห้ากรัมคูณไปสี่ผมได้โปรตีนร้อยกรัมแล้วนะส่วนอีกห้าสิบกรัมผมเอามาจากไหนผมก็แนะนำว่าหาจากแหล่งง่ายๆก็ได้ครับเช่นนมไฮโปรตีนอย่างเงี้ยที่เราสามารถเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็กินได้เลยผมก็อาจจะกินสักประมาณขวดถึงสองขวดอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่าโปรตีนมันมากไปผมก็อาจจะมาลดในในส่วนของไข่อย่างเงี้ยครับอาจจะเหลือไข่แค่อ่าสองสองมื้อก็พออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาแหล่งโปรตีนได้ดีๆจากอาหารหลักที่เราสามารถหาซื้อได้ตามอ่าตามท้องตลาดตามร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะก็เลยอยากจะลองเอาเทคนิคเนี้ยลองให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ดูแหล่งโปรตีนมีมากมายราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเออเราก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะควบคุมอาหารได้ดีปริมาณสัดส่วนและได้ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดียิ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเวของการปั้นหุ่นออกกำลังกายที่ตอบโจทย์แล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุณก็จะมีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังได้แบบง่ายๆสบายๆแน่นอนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ